10 วิธีคิดถ้าอยากประสบความสำเร็จ เมื่อไหร่เราจะประสบความสำเร็จ การที่คนจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้นั้น ไม่ใช่แค่พูดและทำได้ แต่ต้องมีปัจจัยหลายอย่างประกอบกัน ไม่ว่าจะเป็นความอดทน ความเชื่อมั่น ความทุ่มเท รวมถึงเวลาในการฝึกฝนตัวเองอย่างต่อเนื่อง ระหว่างทาง คุณอาจต้องเจอกับอุปสรรค ที่ทำให้ไม่กล้าเดินหน้าต่อ แต่ถ้าหากคุณมีทัศนคติที่ดีไว้ยึดถือ และคอยเตือนตัวเอง ก็อาจจะทำให้คุณก้าวผ่านอุปสรรคไปสู่ความสำเร็จได้ ซึ่งวิธีคิดที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้ นั้นมีอะไรบ้าง เราเอามาบอกที่นี่แล้ว ข้อ 1 อย่าหนีปัญหาแต่ให้เผชิญหน้า คนที่ประสบความสำเร็จได้ จะไม่กลัวความผิดพลาดหรือล้มเหลว พวกเขาจะกล้าเผชิญหน้ากับปัญหาทุกอย่างที่เข้ามา การหลีกเลี่ยงงานที่ยาก หรืองานที่คุณคิดไปเองว่าเกินความสามารถของตัวเอง จะทำให้คุณไม่ก้าวหน้าไปไหน ถึงแม้บางทีปัญหาที่คุณไม่เคยเจอมาก่อน อาจจะทำให้คุณล้มเหลวในตอนแรก แต่เมื่อผ่านมันไปได้ คุณจะนึกขอบคุณอุปสรรคเหล่านั้น ที่ทำให้คุณได้เรียนรู้ และเป็นก้าวหนึ่งที่สำคัญสู่ความสำเร็จ ข้อ 2 เชื่อมั่นในตัวเอง ถ้าคุณไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วใครจะกล้าเชื่อมั่นในตัวคุณ เมื่อคุณเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าในตัวเอง หรือในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ นั่นก็เท่ากับคุณประสบความสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง ความมั่นใจในตัวเองเป็นทัศนคติที่ดี ที่จะคอยป้องกันไม่ให้เป้าหมายสู่ความสำเร็จของคุณถูกสั่นคลอน เมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ท้าทาย ยิ่งคุณมีความมั่นใจในตัวเองมากเท่าไหร่ คุณก็จะไม่หวั่นไหวในช่วงเวลาที่เลวร้ายมากเท่านั้น ข้อ 3 เลือกคบเพื่อนที่ดี มีคนเคยบอกว่า ถ้าเราตัวเองไปอยู่กับคนแบบไหน เราก็จะเป็นแบบนั้น การมีเพื่อนที่ดีรายล้อมรอบข้าง จะช่วยส่งเสริมให้คุณก้าวสู่ความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว สภาพแวดล้อมในการทำงานที่ดี จะเอื้อให้คุณพัฒนาศักยภาพของคุณได้อย่างเต็มที่ เพราะคุณจะสามารถเรียนรู้สิ่งดีๆได้จากพวกเขา รวมถึงขอคำปรึกษา หรือขอคำช่วยเหลือจากพวกเขาได้ในยามจำเป็น เมื่อเพื่อนร่วมงานในทีมมีคุณภาพ คุณก็จะมีคุณภาพตามไปด้วย ข้อ 4 เลือกเป้าหมายด้วยตัวเอง ไม่มีใครรู้ใจเราดีเท่ากับตัวเราเอง ดังนั้นจงตั้งเป้าหมายด้วยตัวคุณเอง ให้คุณได้ตั้งเป้าหมายสู่ความสำเร็จที่สอดคล้องกับศักยภาพของตัวคุณเอง นอกเหนือไปจากเป้าหมายอื่นๆ ที่ที่ทำงาน หรือสังคมกำหนดบทบาทให้คุณ การเลือกเป้าหมายชีวิตส่วนตัวด้วยตัวเอง จะทำให้คุณรู้สึกมีพลัง และแรงบันดาลใจในการทำตามเป้าหมายนั้นๆ ข้อ 5 มีเป้าหมายและวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน มีวิสัยทัศน์ที่กว้าง และมองการไกลไปถึงสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต แต่แค่จินตนาการในหัวอาจไม่พอ คุณต้องหาอะไรที่เป็นรูปธรรม จับต้องได้มากกว่านั้น เขียนสิ่งที่คุณอยากทำและสิ่งที่คุณทำสำเร็จแล้วลงบนกระดาษ หรือถ้าคุณถนัดวาดภาพ คุณจะจัดเต็มไอเดียในการเชื่อมโยง เป้าหมายในปัจจุบันและอนาคตของคุณก็ได้ บันทึกหรือแผนภาพดังกล่าว จะคอยตอกย้ำเตือนคุณว่า คุณขยับไปใกล้ความสำเร็จมากแค่ไหนแล้ว ข้อ 6 พร้อมรับความท้าทายใหม่ๆ ในบางครั้งการทำในสิ่งที่ท้าทายอาจเป็นบันไดลัดไปสู่ความสำเร็จ การทำในเรื่องที่ยากจะทำให้คุณเติบโตได้อย่างรวดเร็ว การมีอุปสรรคมากั้นขวางระหว่างตัวคุณและเป้าหมาย จะทำให้คุณตระหนักได้ว่า คุณอยากไปให้ถึงความสำเร็จมากมายขนาดไหน หรือเมื่อคุณเจอทางตันและไปต่อไม่ได้ คุณจะเรียนรู้และประเมินสถานการณ์ใหม่ และเดินต่อไปได้ อาจจะด้วยการพลิกแพลงหนทางอื่น หรือแม้แต่การสร้างทางเดินขึ้นมาใหม่ด้วยตัวคุณเอง ข้อ 7 ใส่ใจทุกรายละเอียด การพิจารณาสิ่งสำคัญอย่างรอบคอบ จะป้องกันไม่ให้เกิดข้อผิดพลาด ที่คุณจะต้องมาตามแก้ไขในภายหลัง นั่นทำให้คุณสามารถเคลื่อนหาเป้าหมายสู่ความสำเร็จได้โดยไม่สะดุด การใส่ใจในทุกรายละเอียดในทุกเรื่องที่ทำจะทำให้คุณรู้ลึกตื้นหนาบางสิ่งที่คุณทำและใช้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้นได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากที่สุด ข้อ 8 กล้าเสี่ยงในสถานการณ์เหมาะสม การก้าวสู่ความสำเร็จไม่มีสูตรสำเร็จที่ตายตัว ในบางครั้งคุณต้องชั่งน้ำหนักดูว่า การตัดสินใจอย่างไรให้เหมาะสม ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก อย่างไรก็ตาม การเสี่ยงนั้นต้องอาศัยข้อมูลในการประเมินสถานการณ์ที่มากเพียงพอ ไม่ใช่เสี่ยงเพราะสุ่มสี่สุ่มห้า ในขณะเดียวกัน ถ้าคุณชอบทำอะไรที่มั่นคง และไม่กล้าที่จะเสี่ยง ทุกสิ่งที่คุณทำจะถูกจำกัดอยู่แค่คำว่า พอใช้ ไม่ใช่คำว่า ดีที่สุด ข้อ 9 ทำสิ่งที่ตัวเองรัก การทำในสิ่งที่ตนเองรักจริงๆ จะทำให้คุณมีแรงบันดาลใจในการก้าวสู่เป้าหมายมากกว่า สิ่งที่คุณถูกยัดเยียดหรือถูกบังคับให้ทำ เรื่องการทำงานก็เช่นกัน ถ้าคุณรู้สึกไม่ดีกับงานที่ทำอยู่ นี่เป็นสัญญาณเตือนว่ามันไม่ใช่สิ่งที่คุณรัก หรือถ้าคุณไม่มีทางเลือกอื่น ก็ต้องหาแง่มุมที่คุณจะรักมันให้ได้ เพราะคุณต้องอยู่กับมันในทุกๆวัน หาสิ่งที่คุณรักให้เจอ และทุ่มเทกับมันให้เต็มที่ แล้วคุณจะเห็นผลตอบแทนของการทุ่มเทกับการทำงานได้ในไม่ช้า ข้อ 10 เห็นคุณค่าสิ่งที่มีอยู่ รู้คุณค่าของสิ่งที่คุณมี ไม่ว่าจะเป็นความสามารถของตัวคุณ เพื่อนร่วมงานที่ดี หรือครอบครัวที่อยู่เคียงข้าง ทุกสิ่งที่คุณมีคือรากฐานสู่ความสำเร็จ ในขณะเดียวกัน อย่าลืมแสดงความขอบคุณอย่างจริงใจ เมื่อมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับคุณ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเล็กหรือใหญ่ ในวันหนึ่งที่คุณประสบความสำเร็จ เมื่อมองย้อนกลับมา คุณจะเห็นว่า ที่คุณประสบความสำเร็จได้ ส่วนหนึ่งเป็นความช่วยเหลือของพวกเขานั่นเอง ทั้งหมดที่ผมบอกไปนี้ ไม่สามารถการันตีได้ว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้เท่ากับที่ลงมือทำ เป็นธรรมดาที่คุณจะรู้สึกเหนื่อยกับอุปสรรคจนไม่มีกำลังใจทำอะไรเลย แต่อุปสรรคเหล่านี้ถือเป็นบททดสอบตัวคุณว่า คุณจะสามารถฝ่าฟันมันไปได้ไหม ไม่ว่าเป้าหมายคุณจะเล็กหรือใหญ่แค่ไหน คุณก็ต้องลงมือทำให้เต็มที่ เพราะถ้าคุณทำเต็มที่จนสำเร็จ มันก็เป็นเหมือนรางวัลที่จะช่วยผลักดันให้คุณมีกำลังใจที่จะพิชิตเป้าหมายต่อๆไปในภายหน้าได้ด้วยครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อที่จะไม่พลาด podcast การพัฒนาตัวเองครั้งต่อไป ก้าวสู่ความมั่งคั่ง ขอบคุณและสวัสดีครับ